สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่องเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมีต้มไก่ครับ ต้มไก่บ้านครับผมพี่น้อง ต้มใส่ใบมะขามอ่อนครับเอ้ยบ่แม่นต้มใส่มะขามอ่อนครับ
คำน้อย ใส่คำน้อย
ขามน้อยเฮามาเด้อพี่น้องอะอู้หม้อเดือดดีจังวะจวดขนไก่บ้านเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มันบ้านมันบ้านเขาเลยของแท้พี่น้องของแท้เอาขาลงก่อนวะ
เอาลงก่อน
เออว่าขามันนั่นยากเลยเด้อพี่น้องต้มไก่ครับพี่น้องครับแจ๋วเลยต้มไก่บ้านครับเบยกินดุนแล้วไปซื้อใต้ตลาดไปมันบ่ได้เลือด
บ่ได้กินฝีมือเจ้าของติ
เอออยากสู่ฝีมือเจ้าของเลยเนาะอย่างแรกต้องลกอันนี้ก่อนเด้อ
ช่วยบ่นี่
บัวไก่มันลกง่ายอยู่ไอ้แป๊บเดียว
ไก่นุ่มอยู่
เดี๋ยวปีกแค่เบอร์หนึ่งเนี่ยปีกลงอีกว่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับผมเจอกับช่องเจหนึ่งเจ็ดเจ็ดอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ต้มไก่บ้านครับผมมื้อนี้
รุ่นนี้มันแข็ง
ว่าเนี่ยมันแข็งให้ลวกขนออกหน่อยเนาะ
อืม
ในไก่บ้านมาครับ
คนปัวให้มันออก
บ้านแท้ๆครับผม
บ้านเจ๊แจ๊
บ้านแท้ๆเลย
ไก่มาหลัง
ต้มใส่มะขามหน่อยแซ่บๆครับผมมาเด้อพี่น้องต้มไก่ครับ
เอาเลยได้นี่
เอาเลย
ไปล้างเลยได้บัด
ล้างเลยบัดนี้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปคั่วเอง
เออเอาไปตะไคร้มา
บ่อ๋อ
เสียมุมกล้องรถนะเอาหลายๆอีกอีกหน่อย
ไข่ครับพี่น้อง หอมพอแล้ว
เอาอีกเอาไปเอ
มันขัดมือ
เอาไป ห่อมันก็ขาวเอาอีกหน่อย
ไปโอเคปะจวดจวดจวดข้างหมอหัวไก่ครับพี่น้องเอ้ย
กินเที่ยงคืนหมดแล้วมื้อนี้กูว่านี่
เหนือกล้องตายครับพี่น้องเอ้ยเฮ้ยหอมดีปะมันหอมหน่อยเนาะ
เออมันก็ร่นให้มันหอมมัน
เนื้อมันหอมดีเด้ต้มไก่บ้านครับผมมื้อนี้ ช้าหน่อยแต่อร่อยแน่คุณเด้
หิวดิบ่แซ่บจังเลยเนาะเพื่อสิได้กิน
ไปบ้านๆพี่น้องเลย ว่าแป๊บเดียว ไก่เขาสับไปเมื่อกี้ครับผม ไก่บ้านๆพี่น้องต้มไก่น้ำกันเด้อครับผม
ลงไป
กินแต่ไก่ตลาดบ่มีเครื่องในเนาะ เออ จวดครับผม
ลงปีนี้กินปีหน้า
<laughs> สั่นบ่เปื่อยครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เลือดครับผม
มันออกมาไม่ได้กูตรวจมันก็มีตรวจข้าวโพดก็มีมันบอก
บางคนอาจจะลืมใส่เลือดเด้ครับ เราต้องใส่เลือดเด้พี่น้องของเสียบเด้นี่
เหมือนคล้ายๆ สมัย
เดี๋ยวหม้อเดือดๆสิใส่เลือดทีหลังครับ
เก่าแก่แล้ว
โอ้ย
ใส่เลือดพี่น้องเอ้ยลืมใส่เลือดเด้นี่เข้มข้นเด้นี่
ได้ บามีบ่เนี่ย ผมฟังเสียงโอ้โหเลยเลยเนี่ย
เอา
ปิดไฟไปหน่อย
ปิดฝาห้องบัดนี้
ตอนสายมันยังเรียกหน่อยอยู่เนาะ
ลืมใส่เลือดบ่ดิแหม่
ยี่หาแล้วเนาะ
ปิดไว้
ยี่หาอยู่คง เรา
สวัสดีครับพี่น้อง
ว่า
เจียวตับเด้ครับวันนี้ต้มไก่บ้านกับเจียวตับ นี่ครับผมตับเฮา ตักขึ้นมาเดี๋ยว กับเลือด อันนี้แก้วที่เด็ดเลยพี่น้องเอ้ยมันบ้านเฮา ตำเจียวตำเจียวพี่น้อง เจียวตับเจียวเลือดครับ มามาพี่น้องครับ แซ่บๆเหมือนกันครับผม
เขาบ่มีแจ่วบ่ได้เด้
กาเจียวไว้ดิเขาอันนี้ กับข้าวเหนียวตุ้ยๆยังสิหอมหอมพี่น้องครับ ติดตามครับผม
แม่กูแกนอยู่
พี่น้องเอ้ย
ที่เราโทรหาอยู่
อันนั้น ลูกเอาลงคุกเลย
ซอยก่อน
ว่า
ซอยก่อนลงโคกมันสิง่ายดิ
โอ้
เออมันสิมันสิตำแหลกง่ายๆตำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เทใส่ตัวนี้เลยเพราะว่าเจียวเขาเตรียมพร้อม แผ่นแผ่น คุยได้ไหมง่ายๆคือว่าคุย เหนียวๆนะ รู้สึกว่าเหนียวเอาเลยเออพอ นี่ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ มันจะเป็นสีจังสีละ
นี่เทนี่ลงใส่
สีเทใส่เลยครับพี่น้อง
บ่เอานี่เทลงเอากาก
บัว
โคโค่
สีลงเด้ผมสีลงตรงนี้เด้เออ
บ่
ผมสิเอา เข้มข้นอย่างสีดิ นี่ครับผมมาเด้อพี่น้องเอ้ย คุกคิกเข้ากันนี่ คุยแบบ
ตีตุเละตุเละอย่าง
ตัวเดตัวเด ผมอยากซิมหน่อยนึงเด้อ ถือว่าโอ้ยเผ็ดไปซิมหน่อยว่า พอ พอเลย แซ่บ เจียวตับพี่น้อง ผมว่าสุดยอดเลยข้าวเหนียวฮ้อนนี่เข้ากันมาก
เจอหน้าหรือบ่
น้ำแห้งพี่น้องเอ้ย น้ำเบิดกวนตวนครับ
อ๋อ
ของแซ่บของแซ่บ มาเด้อต้มไก่พี่น้องเอ้ยต้มไก่บ้านแซ่บๆปาดเอง ปาด ซิมบ่ซิมแล้วบ่
ชิมตัว
ขออย่าเด้อครับ ลองมึงพี่น้องเอ้ย
โอ้ ลวกดินเด้อ
จังสี่เลยไก่บ้านของแท้จังไดก็แซ่บ แซ่บครับผม สุดยอด พี่ สุดยอดเลยครบเครื่อง มีไข่หำมีใส่มีตับมีครบเครื่องครับผม
เอาทั้ง
มาเด้อพี่น้องครับ กินเขากินเขาวันนี้ หิวคอเดี๋ยววันนี้ครับเลิกเลยดิ มาครับผม กินข้าวกันครับ ต้มไก่บ้านครับผม นี่ไข่หำมีเลย เครื่องในมีเลยครับพี่น้อง ครบเลย หัวใจครับ หัวใจ กันห้องไปซื้อตลาดในบุมีเด้อก็จะคัดอีกแบบนึงเด้อ กับใส่ครับ นี่ครับใส่ ขออยากกินใส่ก็เด้อพี่น้องเลย จวดครับ อืม อันนี้มันเจียวตับ เจียวตับ ขออนุญาตใส่ เจียวก่อนเด้อครับ ตุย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  อืม โอเคพี่น้อง เดี๋ยว มัน มันขอนไหม เจียวตับพี่น้อง ผสมเลือด เดี๋ยวหอมหน่อยเนื้อนี่คัก มาครับผม อืม ครับ
มันไก่โพด
น้ำซุปมันฮ้อนพี่น้องเลย
งั้นไปอีกดีมึงหันเออ
น้ำซุปมันฮ้อนครับ